สาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจัน เออโยมที่มาเคารพ บอกให้นะร่วมกันใช้หนี้วัดนะนะเออทำความทำความเข้าใจเองหมดไม่มีใครมาจัดนะทางวัดคณะกรรมการเนาะโอ้ท่านท่านแต่ท่านอาจารย์ที่มาก็ยังดีนะเออโอ้
เอา
สาธุอายุวันโนสุขังพลังสัพพทุกขังมีมาร้อยนะก็เลยอ่าสิบกว่าที่นำเรื่องแล้วมาทำเป็นรูปผสมตั้งเลยเนี่ย สายตรงเลย นะกำไร ขอไปเอาทองไปไปไหว้ สังเกตนะนะไปนะโมพุทธายะนะมะพะไทยแก่ญาติโยมหนึ่งร้อยบาทแต่นี่ก็ เสร็จแล้วนะวัดโสภารามนะมีสองรายการ นะเออมีสองรายการ
รถปลอดภัยทุกสถานที่นะครับไม่ได้เดินทางไปทางนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ถวายสังฆทาน
เอาไปเอาตามวันนี้นะยืน
หมดแล้วลูกหมดยัง
ไหน ไม่ได้หมดนะแล้วก็ตามจุดแผนกต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นร้านพอโบสถ์เสร็จแล้วก็จริงแต่ไม่มีหลายร้านจะให้ ก็บอกว่า
เสร็จแล้วกรวดน้ำรับพร
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติเอชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวาทันติอายุวันโนสุขังภาลัง
ไปก็ขอให้โชคดีนะที่เดินทางกลับ เติมน้ำมันตะเกียงกำลังแต่ท่านอาจารย์มา นะตรงนี้ แล้วก็เอาไป